ไหมหยัง
ก็จะขอผ่อบ่ได้ว่ามันเป๋นป๋าอย่างใด มันดำมันแดงจะใด กับมันติดตางใดหั้น ติดซ้ายกว่าติดขวาอย่างอะ
โอ้ มันติดตังในปู้นนะ
อ๋อ ขอผ่อครับ ป้อหนานขอผ่อกั๋นเต๊อะ
โอ้ บ่ไหวเลยหยัง
อ๋อ คนมาใค่หันนะเนาะ
เฮ้ย ยังไงน่ะ
อ้ายขอไหว้เต๊อะ
อ้าว บ่ใจ้หอเจ้าตี้
โอ้ ขอเต๊อะ ขอเมตต๋าลูกหลานครับ ใค่หันนะ เฮาจะบ่ผ่อตี้ไหน เฮาจะผ่อจำบอนนี่นี่
เอา อ้าย ก็อ้ายป้อนกับพวกคนหลายเนี่ย
โอ้ย บ่เป๋นหยัง
ไอ้จะไปมากำ
ถ้าอายนะ มันมีเคล็ดลับอย่างเนาะ
ยังไง อ้าย ยังไง
คือตั๋วหลับต๋าเหีย
หลับต๋าแล้วเปิ้นจะบ่หันกา
เออ สูน่าจะบ่หัน เปิ้นได้หันอยู่
เอา จะเป๋นลายวะนะ
โอ้ บ่าเดี่ยวนี้มีนาละ เดือนหน้าก็เมษา จะเข้าปี๋ใหม่เมืองแล้ว หื้อมันป่องปี๋ป่องเดือน หื้อมันออกมาผ่อโลกตังนอกพ่อง
โอ้ โอ้
บ้านเมืองมันไปผ่อไหนแล้วเนาะ
โอ้ ใช่ มันออกมาหลอกลิ้นยังไง
โอ้ จ้างมันหยัง มีแต่สามลิ้นก็จ้างมันหยัง
โอ้ย
เออ ผ้า
เหงาต๋าย
ว่าอะหยังวะ
เอา ก็ว่ามันหายไปไหนอะ หัวชอบ
อู้ แล้วลืมคิงเอาผ้าเขาปาดบาดออกเก่า หรือว่าผ้าโป๊ขา โอ้ บ่มีแล้ว บ่เฮ้ย พระหลอด หลับปูกูทุดงกูแล้วกะ
เอ้ย ลกมีไผเต้าเหงา มีไผเปียง
เมียชวมไปแล้วพระหลอด
เออ มันนึกว่าผ้าเช็ดหน้ากะ
มันลืม มันลืมคิง
อั้น เออ เอาไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อน
ขอผ่อกำ ขอผ่อกำ
โอ้ เอาผ่อกำเดียวอ่ะ
ผ่อเตื้อเดียว เตื้อเดียว
เออ เตื้อเดียวอ่ะ
เออ ถ้าอันสมมติว่าน้องฟางคำเมืองอ้ายผ่อตี้จำบอนเนี่ย เตื้อเดียวนี่นะ
เจ้า
เตื้อหน้า
นี่หยัง
อ้ายก็จะผ่อแหม
ฮะ เอา ก็นึกว่าจะบ่ผ่อ
โอ้ มันงามอย่าง
อุ้ย
เออ คนเฮานี่มันชอบอย่างมันดึงไปตี้หาหรอก
เออ ไอ้ฮูมีไหนชอบอยู่หั้นเนาะ
โอ้ อากาศใค่ผ่อฮูเก่าเลยเนาะ ไปอยู่แจงปุ้น
อยู่แจงเนี่ย
เออ อยู่แจงปุ้น
แจงเนี่ย
เออ อ่ะ ทั้งหมดแถวตรง ซ้ายหัน ซ้ายหาป้ออย่าปุ้น
อ๋อ
ซ้ายกับเพ
เดี๋ยวก่อน บ่ใจ้ เอาว่าซ้าย ซ้าย ซ้ายไผ ซ้ายน้องก็ซ้ายคนดู
ซ้ายตั๋วก้า อ๋อ สร้างตั๋ว ทั้งหมดแถวตรง เออ ซ้ายหัน ขวาหัน ขลำหัน
กลับหลังก้า เอ้า ถ้าบ่มีขลำ ถ้าจะไปหันได้แล้ว
โอ้ มาเถอะ ทหารเปิ้นว่าแล้วก็กลับหลังหัน
กลับหลังหัน กลับหลังหัน
ตี้มันปิ้นนี่นะ เออ สองถนนนี่นะ
เออ
เอาใหม่ กลับหลังหัน เอาแหมกำ ทั้งหมด ซ้ายหัน
ซ้าย ซ้าย
เออ ซ้าย ซ้าย เออ มาขวา ตี๋หยอกกะบ่า เอา
จะไหน
พลทหาร
นี่หยัง
กึ่งก้น
เดี๋ยว อันเจ้าสั่งทหารเปิ้นมีหื้อกึ่งก้น
มีก่ะ ทหารเจียงใหม่ปู๊น พลทหาร
เอ้า
กึ่งก้น เออ นับ 1 ถึง 10 ปฏิบัติ
นับ 1 ถึง 10 ก่อน
10 นับ 1 ถึง 10 ปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 10
โอ้ พลทหาร
ค่ะ
พลทหารหญิง
ค่ะ
ตั๋วของนักมวยล้ำไปอะ
เฮ้ ก็จะหื้อเจ้านับจะใดอ่ะ
ผู้บัญชาการยังบ่ได้ส่ง
เออ เอ้ย ผู้บัญชาการหัววอก
ค่อยๆ นับก่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เปิ้นวิดพื้นเนี่ย
อ๋อ ก็นับ
ครับผม
โอเค บ่กึ่งก้นได้ก็เจ็บแอวอะ
โอ้ กึ่งให้หน่อยนะ บ่กึ่งนักก็กึ่งน้อยเอ้า
บ่กึ่งนักกึ่งน้อยอีก
ครับผม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
บ่ถ้ากึ่งนักกึ่งอีกเอาอะ
ป๊อ มันก็โง่ก็โง่แล้วกันนะ
โอ้ เอาไหม พลทหาร ขวาหัน
ขวาหัน
กึ่งก้นปฏิบัติ นับ 1 ถึง 10 ปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สาม สี่
อ๋อ
ห้า
หก
หก เจ็ด แปด
โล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 
เก้า 10 เรียบร้อย
เสร็จแล้วยังพลทหาร
เสร็จแล้ว
อ๋อ โอเค
ยังไงต่อ
ภารกิจสำเร็จ
เออ
เชิญตามสบาย
โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
ไอ้เหลา
ครับ
ก็อีเป๋นหยังนะ เจ็บแอวกะหยัง อีหยังนะ อย่ามาโกงโกงโกงนะ
จะไปใก้ไอ้เต๊อะนะ
มาเป๋น ก็มาเป๋นได้ เป๋นอะหยัง เป๋นหยัง
เอ๊ะ
ฮะ ฮะ ฮะ
เจ็บหัวเข่า
เจ็บหัวเข่า โอ้ โอ้ ไหน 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 พอแล้ว พอแล้ว
ละ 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 ละ
โอ้ เป๋นหยัง เอายากั๋นบ่
บ่กั๋น เดี๋ยวบ่ได้เอามาตวยนะ
เอ๊ะ ก็มาเป๋นได้ก็เจ็บหัวเข่าก็ยี่มางอก็งออะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อยู่หั้นกับไอ้เขาละ 3 นาที
นี่หยังมา โอ้ อย่ามาเมิน เฮ้ย มา อย่างใดนะ งงก็งอนะ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
เอ๊ะ มันเป๋นอะหยังอีแม่เรา มันเป๋นหยังนะ
มันยืนซื่อบ่ได้เต๊อะนะ
ฮะ ขะเยี่ยว
แม่ มันยืนซื่อเต๊อะบ่ได้เต๊อะ เดี๋ยวนี้นะ
มันเป๋นได้ มันยืนซื่อบ่ได้
มันจะตั้งเตียว
ว้าย อะหยังตั้งเตียว
ใส่ห้าง
เฮ้ย
เอาเถอะ ฮึบ
ฮึบ เฮ้ย
ชะหน้าชะตาวอก
เอา
อ๋อ
เอาละ
หันละ หันละ
หันละกะ
โอ้ มีตึกป๋านแดงป๋านดำแต๊
ฮะ น้องบอกแล้ว
โอ้ บัลลังก์เจ้าตี้เก่าอยู่ในหั้นเหียก้า
มันเจ้าตี้ได้ไปอยู่ในหั้น
ปะโธ่ น่ากลัวเนอะ ขาวชุนบุญเนี่ย
อะหยังขาวชุนบุญ
ใค่จะต๋ายเมินละ
อุ้ย ต๋าย ต๋าย
หน้าเจ้าตี้ปอออกแฮหมดอะ
ฮะ อุ้ย มันหมายคนเฒ่ากะ คนหนุ่ม
บัลลังก์เอาโคโดโมะเข้าใจ๋อย่างนั้น โอ้ หน้าจุติออกแฮว่ะ
เอ๊ะ บ่าล่าเขาขี้เต่าเขาผูกกะอี
ก่อนนะ โอ้ ผ่อไปผ่อมาว่ายังแป้งโคโดโมะ
ว้าย
โอ้ คนเฒ่าตี้ตั๋วหั้นนะ
เจ้า
ปอดเนอะ อายุจะถลาม 120 ปอเนอะ
นี่หยังอ้าย
โอ้ เขี้ยวเหลือซี่เดียว
โอ้ย เขี้ยวมันมีซี่เดียว
ขอถามหน่อย
ถามอะไรจ๊ะ
เจ้าเกิดปีไหนอะไรถึงใหญ่ เจ้าเกิดปีไก่ หรือว่าเกิดปีฉลู คนอย่างอย่างใด ตั้งในใหญ่เต้าเข่งปลาทู หันแล้วมันไม่น่าดู คนผุ่มผูมันหัวจังปี
โอ๊ย ไอ้ห่านี่ไปเตะอย่างปะครูฮะ
อ๋อ ขอโทษ ไอ้แล่ย้อมผมเหมือนดำมันจะดี มาปะกั๋นใหม่ๆ ต้องหัวงอกแล้วล่ะ
เอ้ย ไอ้
เดี๋ยวนี้รอแล้วก็
ไอ้แล่ ซุยเดียวกั๋นก็มีว่ะ
มาแต่ว่าเล่น
เนี่ยไอ้
มาเล่นมาได้
เอาแต่ว่าดีนะ
ครับ
ตะกี้ของอ้ายมันก็แมนมาหั้นหน่อยอะ
อะหยังแมน
เอาเจ้าหันน่ะ
อ๋อ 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 เออ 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 อัน
มันเป๋นมาหยังนะ
อันบ้านอ้ายเขามาทำธุรกิจอย่า
ธุรกิจหยังอ้าย
ปลูกเห็ดเฟือง
อ๋อ เนี่ย ขอถามหน่อย
ครับ
เจ้าเกิดปีไหนทำไมหัวรอก
ตาละแลมแต้มแต้ม
เจ้าเกิดปีวอก หรือว่าเกิดปีระกา
ไม่ถูกเสียเลย อันสามเชยที่พี่เกิดมา ไม่ได้เกิดปีระกา พี่เกิดปีม้าของอ้ายเลยรอก
เกิดปีม้า
ครับผม
มันลอกเลยกะ
เออ ม้าหำใหญ่ไก่ขาเดียว
โอ้ย เฮ้ย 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 อันนี้บ้านเปิ้น
อะ อ๋อ บ่ใจ้กะ ม้าหนองฮ่อบ้านเฮาปู๊น
อ๋อ
ม้าแม่ริม
ม้าแม่ริม ครับ ตี้มันเห็นลูกแก้วเนาะ
แม่น
อ๋อ
สงสัยอย่ามาสงสัยแต่
แล้วบ่ล่ะอย่ามาปะตั๋วกลมตั๋วแบนเนี่ยแล้วก็อีก
อ่ะ อย่าไปเอากัน
จุมาเตอะ ตั๋วกำตั๋วเวร สดชื่น
กับว่าน่ะเป๋นบ่าวโสด ไปโฉนดยังบ่มี มาปะสาวจีเปิงใจ๋เจน
ใช่
อาจ๋ำบอนโหไปตั้งเป๋นตั้ง กำลังวันนรถแลกแจกแถมมา อาอินเหล่ากลับมาซอเตือแลก มันยังมาม่วนบอกตะวันนะลงเลง
ตะละลา
กำ จะว่าแม่กำคนใส่แว่นตาดำก็คือป๋าละเอียด
เชย ว่าใดจ๊ะ
เอาเตอะเอาเตอะมันเตอะบ่เป็นอย่างก้อยฟ้อนก้อยลำนะเฮอเป็นระเบียบ จะขอบคุณนะตั้งป่าละเอียดตะกี้เครื่องดื่มเปิ้นยังเอามาเติม
สุดยอด
แต่ก็มีเติงน้ำแข็งมีเติงโซดาจากฟ้อนก็มาเตียวห่อนเป็นหม
ก็เพราะป่าละเอียดปั้นคันเข้าใจให้ตายเป็นแม่ตาตึงเผอขวาเพิกซ้า
ู สวัสดีคร บ แม่เฮ้ยสิ้นแม่บ้านงามเฮ้ยยังขนมจันไว้
ย ปั้นตึงว่าเข้าสารมาล่อแม่ไก่ตั้งหามีในเอามาม่วนในใจ
โอ้
พอคนแม่ก็มาลำแม่ฟ้อนพอปูนปั้นยังใส่แถวสบาย ใน แม่ในฟ้อนตั้งในเบิดมาฟ้อนตั้งลูก
โอ้สบายผืนนี้งามนะ
โอ้ ยไปใจใหญ่ จะมีกับตึงซอตึงเพลงจะได้บรรเลงเอาใจคนเฒ่าคนหนุ่มมาขอแม่บ้านก็แม่ใบนาจุ่มบัดเดียวเครื่องดื่มเปิ้นยกเอามาเสิ
ขอบคุณครับไม่เรียกอย่างฮะ
ร์ฟเฮมกำขอบคุณแม่ประนอมคนงามเปิ้นเอารางวัลและกาจ้างมาสู
กับแม่งาโพช่วยเป็นคนใจดีเพื่อได้เป็นเศรษฐีเอามาปนากาจัง
่ ใช่
ตั้งใจแต่เฮือนจันตินแต่บ้านนาจำบ่อนจักงานสวยโลกูมาแม่บ้านแม่แผ่วแม่ผู้ช่วยไผ่ก็หันด้วยใส่เสื้อสีชมพู
อัตลาลา
ใน เจ้าว่าแม่ในพ่อมาพ่อไปพ่อยังสาวสาวส
โอ้
ี
ย
ขอบคุณแม่ผู้ช่วย
ปากหวาน
มันมาพิจารณาโต้งกามาเมื่อกะตะวาพิจารณาลามาเมื่อกะตะกี้พอมาพอไปพอยังสาวสาวสี่มาตีนี้คือแม่ผู้ช่วย
อะลอลอลอตอลอลอลอตอลอลอ
แต่โนปตังเอ็นดูลูกหลานจังซอวันนี้แล้วนอโจ๊กเอามาฝาก
อัน กินเหล้าตาเสียกินเบียร์ตาใสกินน้ำก็ล้ำไปไว้จังหนีโตยจู
เซยขอบคุณพ่อเลี้ยงห้วยฮีเนอะ
ป้อเลี้ยงโอ้ยบะเดี๋ยวเอามา
เฮ้
ขอพระคนก่อนละวันละนักใจ
เฮ้
ใส่เสื้ออะไรใส่แว่นตาดำปั้นเอามาปั่นให้จังโซคนใบ
อาลาวา
ใน ต้นในกันว่าบ่มีเจ้าของใจจะสมัครได้ก่อน
เมื่อข้าตายจำบอลนี่ก็
ไง อยากของโคมาต้มกินเสลียมซื้อของเขียมมันจะเป็นได้ก่อมาผ่อตั้งรูปมีก้าเปล่ารูปหล่อเพราะว่าเปิดประกาศว่าป้อเลี้ยงยังโสดบ่มีเมีย ฟังคำอีน่าจะตั้งใจเสียอย่าไปเป็นก็ไม่เดียป๋าอย่าจะได้ก่อ
ไปเป็นว่าหมอสะละเอียจะไปเป็นมาเดียจะบนเฮานี
เอเล่ มาใจว่าแหมผู้นี่ห้างเป็นเฝ้ามาได้เด้อ
มันว่าจ้องนะบักกังไปบักวีกะรำเต็มที่มันตึกบ่เป็นยังตะกี้แม่เลี้ยงเปิ้นมาขอเพลงจะได้บรรเลงเสียงเพลงมัน
ตันละลา ชาชาชา
นะกำจะว่าแม่กำมาสุดท้ายและการอมอก4 โมงกึ่ง
เจ้า ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ แม่ชีเลยว่าได้เจ้า
กะเปิ้นว่าตกลุกมันบะไก่สองแควสนะจำมาสานแหมันยังได้ใส่จึงแม่เขาก็ล่นมาเอินเสียงเพลงจังโซจะมีกอ
มีแน่นอน
แหมกำแหมบึดไอ้จะห้องเสียงเพลงมันเพื่อใจเย็นเย็นนะสมภูคุณแม
จำมัมเสียจริงนะพี่เอ๋ยของจริงใช่เลยกว่าไอ้เลยจะกา
่ อันนี้มันไอ้ร้อยระยำเนอะ
ร เตามะตามะก็เป็นฟังกำงามก็ว่าให้หาตติปะเบ๊ะป่าป่า
อาลาวา
จำมัมเสียจริงนะน้องพี่ เชฟดีโซพี่เขาท่า อวบอันละพงพันงามตาเตาะเมะบางคามันใหญ่เต้านายปี
อ๋อขอบพระคุณครับ
ปะโคตร
อนุโมทนาเนอะ
โอ้ สาธุ เยี่ยมน้องเดินละสะโพกใหญ่ยับ
ขอบคุณครับ
พี่นึกรักก็น้องแล้วนี่
อันนี้ไปหา
อยากเก็บละเอามาไฟฟันอยากเก็บละเอามาไฟฟันไอจะกอดไอจะหวันเชิญเลยเต็มต
ป่าคำเนาะ
ี แหมกำรอบนี้รางวัลป่าคำป่าคำขายจะได้ประแจกแหมเตี้ย
กะใส่เตียวยินป่าคำเตียวมาขอนาฬิกาเปิ้นของงามเจน
อ้าวอ้าวอ้าว ตาช็อกตาแชร์เด้อ
พอน้อยเดียวบ่ได้ก็นับเป็นลางวังจกอาวามาตั้งขอบคุณป่าคำตึงบะแบ่งใจไป อารอบนี้เปิ้นอยู่เป็นกู้กินกันเป็นหมูสมาใส่เสื้อลาย
อาละวา
กำเจ้าแม่กำอันนั้นกระเป๋าดำจกเข้าจกออก
จกเลย
จกมือถือไปเหรอ
เออเอ้ย
ก็เป๋นว่าจกมือถือ เพราะว่าเมียโทรหา มันมีปัญหา ฟังจากซอบ้านนอก นึกว่าจกสตางค์ จกเข้าจกออก กำเดียวก็จะมอบหื้อจ้างซึ่งจ้างปี่
ฮัลละละ ฮัลละละ ฮัลละละ
อาแหมกำเมินเมินนานนาน เฮาได้ปะกั๋น บ่ใจ้ปะกั๋นตึงวันเหมือนแม่ก๊านั่งกา
ป๋าว่าเมียมี เมียป๋าต้องมา ถ้าเมียบ่มา แปลว่าเมียป๋าบ่ฮู้
บ่าเดี่ยวนี้ป๋าดิ่งอยู่ก่ะ เมียมาไปมีเป๋นป๋าสลิดไปเหรอ น้อยไป น้อยไป
นกเขาต้องมาร้อง นกเขาตู้ มาหย่องยื้อหื้อสีแดงลุ่มหา สวัสดีก็คนพี่ มันจะแจกหื้ออีหล้าฟางคำ นายแม่แดงผ่อบ่าเดี่ยวไก่แดงแล้วมันจะบินออกบอน
ไก่แดงก็มี
เจ้า
ไก่แดง อ๋อ บ่ใจ้
จะยก จะยกก็บ่กำ บ่าเดี่ยวฟางคำมายื้อสอง ยื้อสอง ไอ้สีแดงจะปันอ้ายก็ว่าน้อง ป้อเลี้ยงป้อยังกึ๊ดผ่อ
อะตอทีแลด อะตอทีแลด อะตอทีแลด
สักกำจะปันมุมแดงก็จะปันมุมดำ ลางวี่ลางวานนั้นรอบนี้จะเอาแจก
ปันนาเต๊อะ ปันนาเต๊อะนะ ปันเสีย ปันเสีย ซื้อกิ๋นเหล้ากิ๋นเบียร์ มันยังแปงเหลือ
อุ้ย เต๊ละป๋าขา ป๋าขา ป๋า ยังอยากจะหื้อหนูลงไปกา
ไอ้ว่าป่วยได้ซอก็จะซอเต็มตี้
เฮ้ย
กะน้องพี่ตั๋วไปลักกิ๋นเอง มาแล้วเสื้อน้ำเงินจะเอามาฝาก เปิ้นมาบริจาคสมกรรมสีแดง ในเจ้าแม่แปงก็จะถูก จะแปงเอาสีแดงไว้ก่อน
โอ้ แน่นอนกะรุ่นนี้เอาสีแดงไว้ก่อน เอา ป๋าให้เดี๋ยวหื้อลงไปอีก
เปิ้นมีเงินทองจะปันเบี้ยปันเงิน เสื้อสีน้ำเงิน ปกขาก๋ายงอน กะกำเดียวเปิ้นจะปันนะอี่น้อง ขอเอานะมาฝากสักสองแผ่น นอนในฟางคำเหย ก้อยลงขั้นใด ก่อนมึงบอกบ่ไหวกับเดียวหัวมึงจะออก
ป๋าขา จะปันสีหยัง ถ้าเป๋นสีปาก อันนี้เจ้าชอบยิ่งลา
เฮ้ย เฮ้ย
ค่ะ ปันมาไม้บ่แข็งบ่ตี้แป๋งดงกั๋น หน้าบ่ดันนะเจ้าว่าตึงบ่มาขอ
อะไรวะ
สวัสดีก็ป้อเลี้ยง ว่าจะปันหื้อเจ้าปี่จ้างซอ นายแม่เฮาไปเหล่าสู่บ่ลงบ่ได้ปาก
ต้องลงกั๋น
ต้องลงสิ
เอา
จะคือไหวดัง จักดังไหวเป จักกาแล ไหวแถวโยกะ ถ้าสูบ่ลงสูบ่ได้ของฝาก 100 บาท เดี๋ยวเปิ้นตึงจะมอบ มาเจิญ ป้อเลี้ยงเส้าไฉเส้าสีน้ำเงิน เป๋นเบี้ยเป๋นเงิน มันดูตั้งออก
กะตกกะเติ้งอะนองอะตกกะต้งตกผง
ขอบคุณค่ะ
กันอินเหลาปะโลกกะตึงปะได้สักหน่อย เอาแหหน่อยเนาะ ก็ผ่อตังอามันหลวงอารมณ์มางามอยมอย ป้อนานาป้อน้อยเปิ้นจะเอาว่ามาปัน เสื้อน้ำเงินยินดีต้อนรับ
สีดอนใจ
จื้ออะหยังกั๋นครับ กำแผวรางวัล
แล้ว
นะ กำเจ้าว่าแม่กำ
โอ้ โอ้
โอ้ เรื่องสตุ้งสตางค์มีหั้นเป๋นแหลบเป๋นแหลบ
เราเอ้ย โอ้ โอ้
โอ้ บ่ใจ้หมาฟ้าโหย
อาจ๋ายป่ายืนเขาบอกอาจ๋ายว่าโว้ย
โอ้ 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 กูบ่ใจ้หมา กำเดียวสูจะโดนมาแงก สักดังมีเป๋นแหลบเป๋นแหลบ ตารางวันรอบนี้จะมาจ่าย
หอมแป้ง
อันนี้สีเขียวกับว่าสีแดง ปันสักแดงสองแดง ขนหน้าแข้งอะบรรลุน
หลวงป้อเลี้ยง ขอบคุณครับ ป้อจะเอาก็จะปันเรื่องเงินเรื่องคำ อันนี้มันเรื่องจิบจอย
ขอบคุณครับ โอ้ สองคนขยุกลมครับ
ป๋าบ่เมาละจะเอาเก็บอ่อย โอ้ เจ้าซอสาวน้อยบ่าเดี่ยวลงมานุ่ม
ขอบคุณป๋าคำ
ขอบคุณป้อยืน มาสีดอนเย็น สีดอนใจ ยักปันรางวัล ในด้านน้อง สตางค์บ่เต็มถุง เจ้าบ่เมือง่ายๆ เฮ้ย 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 พริกเผ็ดมันมีเมืองเหนือ เกลือเค็มมันละมันมีเมืองใต้ บ่าเดี่ยวรางวัลฝากไว้ ป้อเลี้ยงเอียดบอกแบ่งครึ่ง นายมอนสวัสดีป่าน้อยแรงมาอ่อนจอย
ขอบคุณครับ
จากสีดอนใจ เปิ้นก่ำลังจะจบ
อันนี้น้องอย่างฮะ กะคนหากไม้ โอ้ จะต้องมาใจ๊เสียม จักซองเสียม จ๋ำเป๋นนางอ่อน
เปิ้นเข้าใจ๋ก้อย โอ้
ขอบคุณนะหลานน้อยเอามาปันเสียพ่อง ตารางวัลนะปี้น้องตึงบัดนี้ ก็ขอบคุณรางวัลนะของฝาก คนนะไปแถวป้อเลี้ยงหุยฮี ในเจ้าแม่นาเปิ้นได้เตียวมาตั้งโต๊ะเป๋นกลุ่ม
โอ้โห แม่คำ ขอบคุณครับ โชคแก้วบอกว่าเอาถุงนี่ไปลูก เอาถุงไปนะ นะจ๊ะ โอ้
กะบ่าเดี่ยวจ๋ำบอนปันคนถุงคนถุง ไอ้นะมาผ่อกะมีแถวมามา ลำมาปางใจ๋ดีแต่ว่ากลางวาสาเอาต้มกับไข่
เอา เอา มาพี่
แหมกำบ่าไอ้อินเหล้ากับเดิงฟางคำป่าน้อยจะมาปัดเอาตังเต็มโหงเสี้ยว
ก็เดี๋ยวแบงค์ร้อยออกแหมจะถูกก็จะแป๋งรางวัลสีแดงจากป้อเลี้ยงน้อย
ขอบคุณครับป้าน้อยครับ เสียงแหบจะมันอี
อี ก็ผ่อต๋าวันหลวงลงไปมอยมอย
โอ้
จ้างซอจ้างจ้อย เอาได้ของขวัญ ปันลางอันนี้หลวงป้อเลี้ยงใหญ่ เปิ้นโจ๊กก็มาแจกรางวัล นาย แม่นายเจ้าเต๋อบ่ใค่ต๋ายก็ยังสลายคุณพี่
ขอบคุณครับ แง่แลแล ยิ้มหวานซะด้วย
ใส่เสื้อลาย ชุดหมวกดำ ป้อเลี้ยงสมบัติหล่อแบบนี้ อุ้ย ป้อเลี้ยงสมบัติเมทินี ปันสาวจีหลายใบหลายแผ่น แหมกำมาเพ มาเพก็ปี้น้อยเหลาดำตวยก้นฟางคำ คนแม่เปิ้นจะมอบ